สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรนะครับ ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่ <coughs> ขออภัยครับ ภาคการเกษตรครับ ภาคการเกษตรของรายย่อยอย่างเรานะครับเป็นบรรยากาศในไร่นะครับของช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรนะครับ บางท่านมีคอมเมนต์นะครับ ทำไมช่องคุณจตุรงค์มันมีแต่รถไถครับ มันก็มีรถสิบล้อนะครับ รถตัดอ้อยครับ รถเกี่ยวข้าวครับ ที่เรานำเสนอนี่คือจุดขายของเรานะครับ คนที่เม้นไม่ใช่อะไรครับพี่ชายของผมนี่แหละครับซึ่งท่านบวชเป็นพระมาท่านไม่เคยทำการเกษตรนะครับ ผมก็เลย อยากจะอธิบายนะครับเผื่อ กับท่านที่สงสัยอยู่เหมือนกันนะครับเผื่อจะมีเม้นนะครับขอบคุณ พระอาจารย์นะครับ ตอนนี้ ท่านสึกมานานแล้วล่ะนะครับแต่ว่าท่านดูช่องผมแล้วท่านก็ข้องใจว่า เอ๊ะทำไมช่องคุณจตุรงค์มันมีแต่รถไถเขาบอกอย่างนั้นนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่ว่าผมก็พยายามพูดอยู่ให้ท่าน ฟังนะครับว่า รถไถเนี่ยคือ ถ้าเป็นทหารก็คือยุทธปัจจัย อย่างหนึ่งเป็นยุทโธปกรณ์อย่างหนึ่งที่ ทำให้เราเรารบชนะข้าศึกนะครับ รถไถก็เช่นเดียวกันนะครับรถไถก็เหมือนรถถังนั่นนะครับ เป็น อุปกรณ์ที่ ทำให้เรา รบ กับท้องไร่ท้องนาหรือว่าพื้น ทางการเกษตรนะครับ ถ้าเราไม่มีเขาเนี่ยนะครับเราก็จะทำไร่ไม่ได้นะครับ ก็ ก็เลยเล่าสู่กันฟังนะครับ ผมก็ได้จากคอมเมนต์นั่นแหละครับขอบคุณที่ มีประเด็นให้ผมทำช่องเรื่อยๆนะครับขอบพระคุณถามมาได้เลยครับ ผมยินดีตอบทุกคำถาม นะครับ กับ ย้อนกลับไปว่า ทำไม ช่องนี้จึงมีแต่รถไถ รถตัดอ้อย รถเกี่ยวข้าวนะครับ คำตอบก็จะตอบท่านได้ว่านะครับ สิ่งเหล่านี้คืออุปกรณ์ ที่จะนำพาเกษตรกรสู่เส้นชัยสู่ความสำเร็จนะครับ ฟังเด้อพี่น้องเด้อ พระอาจารย์ผมไอ้ฮักไอ้แพงเด้ เพิ่นบวชเป็นพระมานะครับ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นสึกมาโดนแล้วล่ะ ก็เลยมามาเล่าสู่กันฟังนะครับ ภาพที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี่เป็นการไถเตรียมดินโดยผานสี่ตราช้างนะครับ ซึ่งตราช้างไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ของช่องเรานะครับ <laughs> นะครับผานตัวนี้มันมากับพี่ใหญ่ครับสั่งซื้อมาที่หลังหรอกนะครับ ผานสามเพิ่นใส่อยู่แต่ว่ามันไปใส่บ่ มันผานใบผานมันยังไม่มีเงินเปลี่ยนมั้ง ไม่เห็นน้องใช้นานแล้วครับ มีผานสีก็ใช้ผานสีไป ผานสามนะคุณพ่อมันมาพร้อมกับฟอร์ดหกหกหนึ่งศูนย์มันเกือบยี่สิบปีแล้วครับ โครงผานมันน่าจะพังสึกแล้วมันมันคุ้มเกินคุ้มครับรถคันนั้นนะครับ ตัวฟอร์ดหกหกหนึ่งศูนย์ที่ผมถ่ายครับ หกพันหกร้อย ครับ ใช้ผานสามโครงผานมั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 นบิดเบี้ยวแล้วล่ะ น่าจะซื้อโครงใหม่พอมีพอดีมีโครงใหม่มามันก็ใช้โครงใหม่ไปก่อนนะครับ เจ็ดแปดหมื่นมั้งมันมันก็มันก็เป็นเงินเยอะอยู่พอสมควรสำหรับเรานะครับ หาลังเทือก็ไปซื้อเงินเส้นได้พี่น้องมันบ่มีเงินมันหมุนเงินไหล เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามเดินเข้าไปใกล้ เป็นภารกิจเตรียมดินนะครับ ก็อาจจะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ การรถไถนี่แหละ ก็อยู่ได้ไม่ย้อนรถไถนี่แหละใหญ่ตู้มากับรถไถกับให้อ้อยนี่แหละพี่น้อง ก็เลยไถแต่รถไถ เดี๋ยวรถมิตรรักแฟนเพลงรถตัดอ้อยนี่มีมีให้ชมอย่างแน่นอนนะครับ เข้าไปพระท่านได้ถึงดอกพี่น้องอ้อยมันบ่หลาย อยากได้คือกันนะรถตัดอ้อย แต่อ้อยซ้ำนี่มันมันบ่พอสิเฮ็ด เลี้ยงมันเลี้ยงดูเราเลี้ยงดูมันไม่ได้ครับรถตัดอ้อยนี่มันเป็น มันต้องเป็นระดับซูเปอร์เสียจริงๆนะครับ โควต้าเยอะๆนะครับ ค่าบำรุงมันเหนือเหนือชั้นกว่ารถไถรถเกี่ยวข้าวเยอะมากครับมันเป็นมันเป็นสุดยอดของ พัฒนาการของเถ้าแก่ไร่อ้อยที่พัฒนา มาถึงระดับ สูงสุดนะครับ เดี๋ยวปรับ ปรับผานจังหน่อยไถมาสิแล้วเดี๋ยวเราจะมาปรับ น้องผมเขาจะเก่งเรื่องรถไถแหละครับ เบิ่งนานๆครับมันจะได้ถ่ายของตัวเองส่วนใหญ่มันจะไปแต่ไล่คนอื่นนะครับ อันไหนที่ไม่มีในไร่เราผมก็จะไปเสาะแสวงหานะครับ นำมาเล่าสู่กันฟังมากบ้างน้อยบ้างผิดบ้างถูกบ้างนะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปพี่น้องมันก็บ่ฮู้หมดทุกอย่างดอก แต่ว่า เบิ่งเอา ใส่ประแจตัวใหญ่ได้หนึ่งคัน เดี๋ยวก็จะได้ดูรถพ่วงครับ มื้อนี้สิได้กลับกรุงเทพบ่เนาะ คลิปผมอาจจะเป็นคลิปสต็อกด้วยนะครับต้องเรียนตามตรงเพราะว่าเพราะว่าเรามีงานประจำนะครับ อ, ออกมาถ่ายช่อง YouTube นะครับ ก็ก็ก็เหมือนสต็อกละครแหละครับ แต่ไอ้ที่สดๆก็มีนะครับผมก็พยายามให้จะให้ใหม่สดทุกเดือนนะครับต้องต้องบอกอย่างนี้ไม่ได้โกหกกันนะครับ เฮ้ยถ้อยเสียมันคือกลับด้านวะ เนี่ยครับเดี๋ยวดูฉับสวยๆ เดี๋ยวล้ำไหมล้ำไหม ล้ำนี่คือไถอีกรอบ ขี่ไถมันก็งามดีอยู่เลยล่ะพี่น้องผมก็เบิ่งบอกดอกว่า ยกหางไหมแล้วก็ถอยลำไหม เฮ้ยถอยเสียมือกลับยังสั่นวะ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงนี้นะครับ เดี๋ยวจะตัดมาเป็นตอนๆให้ดูอีกครับ